สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยและคุณครู ทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมนายณรงค์เถาเกตนะครับ ก็เป็นหัวหน้าแผนงานนะครับนะ จะมาแนะนำวิธีการสรุปโครงการและกิจกรรม ในระบบแผนงานออนไลน์นะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับนะขั้นตอนที่1นะครับนะเราเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับนะแล้วมาที่เบราว์เซอร์ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่เราจะเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็พิมพ์เว็บไซต์โรงเรียนครับ ให้คุณครูพิมพ์เว็บไซต์โรงเรียนนะครับ pap.th นะครับนะ enter ไปนะครับนะเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าสู่เว็บไซต์นะครับนะ เราเข้าสู่เว็บไซต์ของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะพบกับกลุ่มงานนะครับ กลุ่มงาน แล้วก็เอาเมาส์คลิกไปที่กลุ่มงานนะครับ เมื่อเอาเมาส์คลิกที่กลุ่มงานแล้วนะครับ คุณครูก็เลื่อนหานะครับ ก็จะมีงานวิชาการ มีงานงบประมาณนะครับ จนถึงรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณนะครับ เราก็เข้าสู่ เว็บไซต์นะครับ คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ เราก็จะพบกับโปรแกรมระบบแผนงานออนไลน์นะครับนะ ก่อนที่จะเข้าสู่ระบบนะครับ จะขอแนะนำตรงนี้นิดนึงนะครับว่านะครับ เมนูนี้นะครับนะจะเป็นแบบฟอร์มสรุปโครงการและกิจกรรมปีงบประมาณ 64 แบบฟอร์มสรุปแผนปี งบ 64 นี้นะครับนะให้ดาวน์โหลด ไปเพื่อสรุปนะครับ คำว่าสรุปณที่นี้หมายความว่าเป็นโครงการหรือกิจกรรมที่ไม่ได้ทำ นะครับในปีงบ 64 นี้นะครับนะ อย่างเช่นการเข้าค่ายลูกเสือ เข้าค่ายเนตรนารีเราไม่ได้ทำเราจึงปริ้นนะครับนะดาวน์โหลดแบบฟอร์มนี้เพื่อไปเขียนว่า เราไม่ได้ทำเนื่องจากติดสถานการณ์โควิดนะครับนะแต่ส่วนโครงการไหนกิจกรรมไหนที่ทำนะครับนะและเราได้อนุมัติ งบประมาณในการดำเนินการแล้ว เราต้องสรุปในระบบ แผนงานออนไลน์เท่านั้นนะครับนะ ก็จะมีใบอีกใบหนึ่งนะครับก็คือใบสรุปรายงาน แผน ปีงบ 64 นะครับนะใบนี้ก็จะมี ลักษณะเป็นโครงการนะครับนะผมขอยกตัวอย่างกลุ่มสาระภาษาไทยนะครับนะ ก็อาจจะมีโครงการกลุ่มสาระภาษาไทยมีกิจกรรมอยู่ทั้งหมด 5 กิจกรรมนะครับ คุณครูก็ใส่ชื่อกิจกรรมลงไปนะครับ แล้วก็ใส่งบประมาณลงไป แล้วก็ ดำเนินการหรือไม่ได้ดำเนินการนะครับนะ เหลือเงินเท่าไหร่นะครับนะ มันก็จะมีแบบฟอร์มให้กรอกนะครับ 1 กิจกรรมต่อ 1 บรรทัด 1 แถวนะครับ แค่นั้นนะครับนะแล้วก็สรุปยอดที่เราได้ใช้ไปนะครับ ทำตรงนี้นะครับเพื่อมาเปรียบเทียบกับระบบแผนออนไลน์ของเราว่ามัน สอดคล้องกันไหมมันตรงกันไหมนะครับในกรณีที่นะครับ ผมอนุมัติไปแล้วนะครับนะแต่กิจกรรมนี้ไม่ได้ดำเนินการจัดทำนะครับเงินเนี่ยผมก็จะถูกตัดไปนะครับจากระบบผมแต่จริงๆแล้วยังไม่ได้ทำเนื่องจากติดสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับนะตรงนี้เราต้องมารีเช็คเพื่อเราจะได้ทราบว่าเงินเราเหลือจริงๆเท่าไหร่นะครับโดยประมาณการนะครับนะ ส่วนรายชื่อผู้รับผิดชอบโครงการนะครับนะตรงนี้ก็เป็นรายชื่อของผู้รับผิดชอบโครงการและกิจกรรมนะครับนะเป็น username และ password นะครับนะสำหรับคุณครูท่านใดที่จำไม่ได้นะครับถ้าจำไม่ได้ก็เข้าไปตามลิงก์นี้นะครับแล้วก็เข้าระบบไปดูว่า โครงการและกิจกรรมของท่านเหลือเงินเท่าไหร่นะครับและใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับนะ ต่อไปนะครับนะสำหรับปกรายงานเนี่ยนะครับนะทางฝ่ายแผนงานของเรากำลังออกแบบอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาใส่นะครับภายในอาทิตย์นี้นะครับนะ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูนะครับวิธีการสรุป โครงการและกิจกรรมนะครับนะผมเข้าไปที่เมนูนี้นะครับนะ โปรแกรมแผนงานออนไลน์คลิกเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับคลิกเข้าไปสู่ระบบนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับคุณครูก็ใส่ username และ password ของคุณครูนะครับผมก็ใส่ของผมนะครับนะ ผมก็ทำการเข้าระบบนะครับ ผมทำการเข้าระบบนะครับนะ เมนูที่เราจะใช้นะครับในการสรุปนะครับคุณครูมาที่เมนูดำเนินการประเมินผลนะครับคุณครูต้องประเมินกิจกรรมตามตัวชี้วัดก่อน ตรงนี้นะครับเป็นตัวแรกเลยที่คุณครูต้องทำนะครับ ประเมินตัวชี้วัดเนี่ยเวลาเราสร้างกิจกรรมนะครับคุณครูจะมีตัวชี้วัดของคุณครูอยู่แล้วนะครับที่คุณครูสร้างนะครับเราก็คลิกเข้าไปนะครับนะ ตรงนี้ผมหานะครับตัวชี้วัดของผมนะครับนะตัวชี้วัดของผมเนี่ยนะครับ นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตนะครับเนื่องจากผมทำไปแล้วนะครับผมไม่บันทึกนะครับนะ ตัวชี้วัดนี้นะครับนะ โอเคนะครับนะ ขอย้อนนิดนึงนะครับ เราก็จะพบกับตัวชี้วัดนะครับนะที่เรา ในหนึ่งคนเนี่ยถ้ารับผิดชอบหลายกิจกรรมนะครับมันก็จะขึ้นตัวชี้วัดของกิจกรรมของคุณครูมาทั้งหมดเลยซึ่งเราอ่านดูเราก็จะรู้เลยนะครับผมขอยกตัวอย่างนะครับ กิจกรรมหนึ่งที่ผมรับผิดชอบนะครับก็คือการสร้างสรรค์นวัตกรรมตามแนวสเต็มนะครับก็คือการซื้อวัสดุอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นซื้อบอร์ดนะครับ Arduino นะครับนะหรือซื้อหุ่นยนต์นะครับนะในลักษณะนี้นะครับ ผมก็เอาเมาส์คลิกลงไปที่ตรงนี้นะครับ ที่ลูกศรนะครับนะคลิกที่ลูกศร เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับเราจะเห็นโครงการของเรานะครับ ชื่อกิจกรรมของผมว่าสรรหาและพัฒนาสื่อเทคโนโลยีนะครับนะ ตรงนี้นะครับผมได้งบประมาณมา 40,000 นะครับ ทีนี้ผมก็ได้ตั้งเป้า ตัวชี้วัดผมว่านักเรียนสร้างสรรค์นวัตกรรมตามแนวสเต็มได้ 90% นะครับ ตรงนี้ผมให้ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำสุดผมคือ 63% ที่ผมตั้งไว้ จำนวนทั้งหมดคือ 90 นะครับ ผมคิดว่างานนี้นะครับนะ นักเรียนบรรลุเป้าหมายหรือกิจกรรมผมบรรลุเป้าหมาย 85% นะครับ 85% นะ 85% ผมก็ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะคำนวณคิดเป็นร้อยละออกมานะครับจาก 63 และ 90 เนี่ยออกมาเป็น 90.74 นะครับ ตรงนี้ปัญหาและข้อแนะนำนะครับเนื่องจากสถานตรงนี้นะครับผมติดปัญหาอะไรบ้างนะครับเนื่องจากว่า สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยทำให้นักเรียนไม่ได้ร่วมกิจกรรมบางกิจกรรมนะครับนะ ตรงนี้นะครับผมก็ขอเปลี่ยนนะครับนะ ในการจัดซื้อนะครับนะเนื่องจากสถานการณ์โควิด การจัดซื้อนะครับ การจัดซื้อ วัสดุนะครับ อุปกรณ์ เป็นไปนะครับ ความยากลำบากนะครับเนื่องจากว่า ของหมดนะครับ อุปกรณ์ ขาดแคลนนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับนะ เมื่อเราพิมพ์ตรงนี้เสร็จนะครับนะเราก็ประเมินตัวชี้วัดเสร็จเราก็กดบันทึกนะครับ เมื่อเรากดบันทึกเสร็จแล้วนะครับนะเราก็มาที่ เมนูดำเนินการประเมินผลเราก็คลิกมาที่สรุปกิจกรรมนะครับนะหรือปิดกิจกรรมนะครับ สังเกตดูนะครับมองก็จะมีลูกศรตรงนี้ขึ้นมานะครับนะมีลูกศรตรงนี้ขึ้นมาเราก็คลิกไปที่ลูกศรที่ชื่อกิจกรรมของเรานะครับนะ เสร็จแล้วนะครับ กิจกรรมปริมาณผลนะครับ ผลผลิตและผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับเราคิดว่าประมาณเท่าไหร่นะครับเราตั้งไว้ 90% นะครับนะ อุปกรณ์และพัฒนาที่ได้นี่คือ 90% นะครับผมก็เลยใส่ 85 นะครับ ผมคิดว่าผมได้ 85% เนื่องจากว่าทำงานผมเบิกทำเรื่องช้านะครับนะผมคิดว่าอุปกรณ์ที่ได้มาก็ ยังไม่ครบนะครับเนื่องจากว่าของมันขาดนะครับนะ ตรงนี้นะครับ ผลการดำเนินการประสานงานกับ ร้านค้านะครับนะ ประสานงานกับร้านค้านะครับบริษัทนะครับ ได้ของ ได้อุปกรณ์นะครับ ไม่ครบ ตามจำนวนนะครับ เพราะ อุปกรณ์ ขาดตลาดนะครับ อันนี้ ประมาณนี้นะครับนะ เมื่อเสร็จแล้วนะครับผมก็ดูนะครับความสำเร็จของกิจกรรมนี้นะครับผมก็คิดว่าอย่างน้อยผมก็ได้อุปกรณ์มานะครับนะ ผมก็ คิดว่าผมให้คะแนนนะครับ 85-100% นะครับนะ ปัจจัยที่ประสบความสำเร็จนะครับก็งบประมาณเพียงพอนะครับนะได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชานะครับนะ อุปกรณ์ที่ได้ บุคลากรให้ความร่วมมือนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะผมก็ ใส่ กดบันทึกลงไปตรงนี้นะครับนะกดบันทึกลงไปครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มบันทึกนะครับนะกดบันทึก นี่คือผมทำไปแล้วนะครับนะผมทำไปแล้วกดบันทึก เมื่อกดบันทึกแล้วนะครับเมื่อกดบันทึกแล้วเนี่ยนะครับ คุณครูสังเกตดูว่า ตัวกิจกรรมของคุณครูนะครับก็จะขึ้นเป็นไฟล์ในลักษณะนี้ให้คุณครูปริ้นนะครับนะ ไฟล์ที่1นะครับเป็นใบปะหน้านะครับนะเราต้องปริ้นออกมาเป็นใบปะหน้าใบที่2เป็นบันทึกข้อความนะครับนะ ใบที่3เป็นการคำนวณต้นทุน ถึง ความคุ้มค่านะครับของการ ดำเนินกิจกรรมนี้ว่ามีความคุ้มค่าไหมเขาก็จะคำนวณให้เรานะครับแล้วก็เป็นการสรุปนะครับและเป็น ใบรายงานผลนะครับนะใบรายงานผลนะครับนะมีทั้งหมดเราปริ้นทั้งหมด5ใบนี้นะครับนะเมื่อปริ้นออกมาแล้วคุณครูก็ ส่งกับหัวหน้ากลุ่มสาระของคุณครูนะครับเพื่อรวบรวมนะครับนะ สำหรับ การ สรุปกิจกรรมนะครับก็มีประมาณนี้นะครับนะ คุณครูท่านใดนะครับ สงสัยหรือติดปัญหาอะไรนะครับคุณครูก็สามารถไลน์มาถามนะครับกลุ่ม ฝ่ายแผนงานได้ไม่ว่าจะเป็นผมนายณรงค์เถาเกตนะครับแล้วก็ น้องศิริวัฒน์เพนตโกนะครับก็สามารถไลน์ถามได้นะครับนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจนะครับนะอยากจะให้เรานะครับ เป็นการ สอน ออนไลน์นะครับนะคุณครูก็จัดกลุ่มกันมานะครับแล้วก็นัดเวลามานะครับนะผมก็จะมีการ เข้า Google Meet นะครับนะแล้วก็เข้าไปสอนเป็นกลุ่มๆได้นะครับสำหรับ กลุ่มงานหรือกลุ่มสาระไหนที่ต้องการให้เราช่วยนะครับนะเราก็ หาวิธีการเพื่อให้งานนั้นสำเร็จไปด้วยดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับกลุ่มแผนงานนะครับโดยสังกัดกับงานกลุ่มบริหารงานงบประมาณนะครับก็ขอจบเพียงการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ